ได้เห็นปฏิบัติการเพื่อที่จะค้นหาเรือดำน้ำไททันที่หลายๆภาคส่วนกำลังระดมกำลังกันนะคะพร้อมๆกับการใช้เทคโนโลยีในหลากหลายรูปแบบหลายๆท่านก็อาจจะอดนึกถึงปฏิบัติการเพื่อช่วยทีมฟุตบอลหมูป่าทั้ง 13 ชีวิตที่ติดอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนไปไม่ได้นะคะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วค่ะแล้วก็เป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะคะในเวลานั้นที่ได้เห็นบทบาทที่โดดเด่น ของผู้ว่าราชการณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรค่ะและเมื่อวานนี้ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะถึงข่าวที่ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเสียชีวิตซึ่งสื่อมวลชนต่างชาติก็ให้ความสำคัญและรายงานเรื่องนี้กันติดตามรายงานจากคุณชลัญธรโยธาสมุทรค่ะ
ผู้สื่อข่าวต่างชาติ นักเขียนหนังสือ The Great Cave Rescue นักแต่งเพลง อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย และเพจภาพยนตร์ The Cave ร่วมโพสต์แสดงความเสียใจต่อการจากไปของณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
พัทยาได้
ผู้ที่ถูกจดจำในฐานะผู้บัญชาการปฏิบัติการถ้ำหลวง และนำ 13 ชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย
เป็นที่สูงอีกจุดหนึ่ง เราพบน้องทั้ง 13 คนปลอดภัย
The work together with the same ultimate goal that was to save 13 lives in the cave. The joint effort underlined the importance of all life and that we should not leave anyone behind.
ย้อนไปในช่วงภารกิจหยุดโลก พาดหัวข่าวของแฟรงก์เฟิร์เตอร์อัลเกมายไซตุงสื่อของเยอรมนี ระบุว่าทั่วโลกกำลังคอยฟังแถลงการของเขา บรรยายถึงบทบาทของอดีตผู้ว่าในปฏิบัติการถ้ำหลวงได้เป็นอย่างดี อดีตผู้ว่าณรงค์ศักดิ์น่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดของไทยคนแรกและคนเดียว ที่ได้รับการพูดถึงในสื่อต่างประเทศมากที่สุด เพราะไม่เพียงตำแหน่งผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เขายังเป็นผู้ให้ข้อมูลกับนักข่าวทั้งไทยและต่างชาติจากทั่วโลกที่ไปติดตามปฏิบัติการช่วยเหลือ 13 ชีวิตทีมหมูป่า ไทม์ได้บรรยายบทบาทของอดีตผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ในฐานะฮีโร่คนหนึ่ง ว่าตลอด 18 วันของปฏิบัติการ อดีตผู้ว่าอยู่ในพื้นที่ทุกวัน เพื่อบริหารจัดการและแจ้งข่าว2 ครั้งต่อวัน พร้อมเสริมว่าคนไทยบางส่วนอยากให้เขาเป็นผู้ว่ากทม. แต่การปฏิบัติหน้าที่ของอดีตผู้ว่าณเวลานั้น ซึ่งมีคนเข้าร่วมมากกว่า 10,000 คนจากหลายประเทศทั่วโลก ก็เผชิญแรงกระทบกระทั่งทั้งในและนอกประเทศ กรณีเรือดำน้ำจิ๋วของ CEO Tesla อีลอน มัสก์ที่อดีตผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ออกมาให้ข้อมูลว่าแม้อุปกรณ์ดังกล่าวจะมีเทคโนโลยีขั้นสูงแต่ก็ไม่เหมาะกับปฏิบัติการภายในถ้ำ แถลงการที่ตรงไปตรงมาสร้างความไม่พอใจให้กับมัสก์พอสมควรถึงกับทวิตว่าอดีตผู้ว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ แต่เมื่อภารกิจสำเร็จอีลอน มัสก์เองก็ร่วมแสดงความดีใจ อดีตผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ให้สัมภาษณ์กับ Thai PBS เมื่อปีที่แล้วเล่าถึงความทรงจำในปฏิบัติการถ้ำหลวง
วันที่ พี่น้อยผบ.ซิลนะฮะณวันนั้นนะฮะเดินมาบอกผมผบ.ซิลก็คือพี่น้อยก็คืออภากร นะครับ เดินมาบอกผมว่าเจอเด็กแล้วปลอดภัย มัน เหมือนปลดปล่อยอะไรที่มันอั้นมาเป็น10 วันน่ะ อย่างนั้นเลย แล้วก็เราก็เตรียมแผนใหม่วันนั้นเราประชุม5 ทุ่มเราประชุมเรียกพิเศษเลย5 ทุ่มแล้วก็ประชุมเปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรเยอะแยะ อีกอันหนึ่งก็คือวันที่เด็กคนแรกออกมาแล้วปลอดภัย มันเหมือนแบบ โลกที่เรารอมานานเราเห็นในวันนี้แล้วโลกที่เราฝันว่าเราอยากจะเห็นมันเกิดในเหตุการณ์วันนี้ นี่คือโลกที่ เรามีความสุขมากที่เราดิ้นรนกันมานาน
สื่อต่างชาติไม่เพียงอ้างอิงคำแถลงของอดีตผู้ว่าในแต่ละวัน แต่ยังมีการติดตามทำข่าวเชิงลึกถึงการถูกย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา แต่ก็ขนานนามว่าเขายังเป็นผู้ว่าของถ้ำ แม้อดีตผู้ว่าณรงค์ศักดิ์จะย้ำเสมอว่าทุกคนเป็นฮีโร่ในปฏิบัติการถ้ำหลวง แต่บทบาทของอดีตผู้ว่าหมูป่าก็ยังคงถูกจดจำและเป็นตัวละครสำคัญที่ถูกกล่าวถึงและนำเสนอไม่ว่าจะเป็นในสารคดี ซีรีส์ ภาพยนตร์ รวมไปถึงบทเพลงที่แต่งขึ้นเกี่ยวกับปฏิบัติการถ้ำหลวง อดีตผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ได้เคยกล่าวกับ Thai PBS ถอดบทเรียนจากถ้ำหลวงสู่การแก้ปัญหาท่ามกลางความขัดแย้งของประเทศ
แต่ปัญหาวันนี้ถ้าช่วยกันทุกคน ทุกคนถอดหัวโขนออกมาช่วยทำงานกันแก้ปัญหาประเทศชาติอย่างยั่งยืนผมเชื่อว่าประเทศไทยไปต่อได้อีกเยอะ แล้วเรามีศักยภาพที่แข็งแกร่งในระดับโลกคนไทยมีศักยภาพ เรามีผู้นำที่แข็งแกร่ง เรามีพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่ยุคสุโขทัยไล่มาจนถึงยุค รัตนโกสินทร์นี้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์เนี่ย นำพาประเทศไทย ไปต่อสู้ไปผ่านวิกฤตมาทั้งนั้นแล้วสำเร็จ ในเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกัน
ชลัญธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน